ห้า ราศีดวงดี เงินพุ่งเข้าหา มีเกณฑ์รวย ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ หนึ่ง ราศีกุม เริ่มต้นกันด้วย ราศีกุม ได้แก่ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม ซึ่งจะมีสัญลักษณ์ประจำราศีคือคนแบกหม้อน้ำ โดยจากกราฟดวงชะตาชีวิต ชาวราศีกุมมีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนใหญ่ ซึ่งจะโดดเด่นที่สุดสำหรับผู้หญิง หากทำงานด้านการค้าขาย หรือกำลังซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ มีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่ กำไรดี นำไปต่อยอดได้ไกล จนอาจรวยไม่รู้เรื่องเลยทีเดียว สอง ราศีตุล ชาวราศีตุลได้แก่ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน มีสัญลักษณ์ประจำราศีคือ คันชั่ง ซึ่งดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีตุล ดูเหมือนกำลังจะดวงพุ่ง มาแรงแบบฉุดไม่อยู่ เพราะมีเกณฑ์จะได้รับเงินจากหลายช่องทาง ทั้งหน้าที่การงานที่เติบโตขึ้น มีลุ้นได้รับโบนัสก้อนใหญ่ ตลอดผลกำไรจากการลงทุน ซึ่งจะโดดเด่นในเรื่องของหุ้นและคริปโต สาม ราศีกรกฎ อีกหนึ่งราศีที่ดูมีแววร่ำรวย เห็นทีจะหนีไม่พ้นชาวราศีกรกฎ ได้แก่ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม มีสัญลักษณ์ประจำราศีคือปู โดยผู้ที่เกิดราศีนี้มีเกณฑ์จะได้เงินมาแบบฟุกๆ ไม่ทันตั้งตัว โดยจะมีคนนำโชคมาให้ หากเป็นผู้ชาย มีเกณฑ์จะได้รับโชคจากคนสนิทที่อายุมากกว่า และหากเป็นผู้หญิง จะมีลุ้นได้โชคจากผู้หญิงชราทางทิศใต้ สี่ ราศีเมษ ราศีเมษได้แก่ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม มีสัญลักษณ์ประจำราศีคือแกะ ซึ่งดูเหมือนตั้งแต่ราหูย้าย ชาวราศีเมษจะดวงเฮงจนฉุดไม่อยู่จริงๆ เพราะไม่เพียงแต่จะเจริญเติบโตในหน้าที่การงานเท่านั้น แต่ชาวราศีเมษยังมีโชคด้านการเสี่ยงดวงสุดๆ แอบกระซิบว่าเร็วๆนี้เราอาจมีโอกาสได้เห็นชาวราศีเมษขึ้นเป็นเศรษฐีหน้าใหม่จากการถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กันแน่ๆ ห้า ราศีมังกร ปิดท้ายกันไปด้วยราศีมังกรอีกหนึ่งราศีดวงดี ซึ่งได้แก่ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ มีสัญลักษณ์ประจำราศีคือแพะ มีเกณฑ์จะได้รับทรัพย์จากคนใกล้ชิดหรือคู่ครอง อาจเป็นของขวัญมูลค่าสูงที่คาดไม่ถึง หรือไม่ก็อาจจะได้เลขเด็ดจากคนสนิทแบบไม่รู้ตัว หากซื้อลอตเตอรี่มีเกณฑ์จะถูกรางวัลใหญ่ ได้รถ ได้บ้าน เร็วๆนี้แน่นอน จบกันไปแล้วนะคะกับการพาไปรู้จัก ห้า ราศีดวงดี เงินพุ่งเข้าหา แอบกระซิบว่ากราฟชีวิตของทั้ง ห้า ราศีนั้น อยู่ในเกณฑ์ขาขึ้นที่อาจจะรวย ฉะนั้นหากใครที่เกิดตรงกับ ห้า ราศีนี้ ก็อย่ารอช้า รีบเตรียมพร้อมให้กับชีวิตกันได้เลย หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ